สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้ตัวเองก็คือจะมาตอบในคำถามที่ FC ถามมานะคะ ก็คือ FC ถามน้องตุ๊กมาว่า คือน้องตุ๊กลงคลิปที่น้องพาแม่ไปโรงพยาบาล ก็คือไปคลินิกนะคะ ที่ไปตรวจว่าแม่มีก้อนเนื้อในตรงนี้นะคะ ก็คือคุณหมอได้ชันสูตรแล้วนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็รักษายังไงนะคะ เพราะว่ามี FC บางคนที่บอกว่า น้องตุ๊กคือแม่แบบเป็นก้อนเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือควรไปผ่านะ หรือว่าควรไปไทย ไปหาหมอไทย หลายๆ อย่างเลยที่ FC แนะนำมา น้องเตงกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เป็นห่วงแม่น้องตุ๊ก แล้วก็แนะนำมาอย่างดีเลย แล้วเตงจะมาบอกเลยนะคะ ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร เพราะว่าคุณหมอก็บอกมาแล้วนะคะ แค่ตอนนั้นน้องตุ๊กเองบอกไปแล้ว แต่ว่าจะเรียกว่ายังไงอะ น้องตุ๊กให้รายละเอียดไม่พอ ก็กราบขอโทษด้วยนะคะ คือน้องตุ๊กจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เขาจะเรียกว่ายังไงอะ คุณหมอบอกว่าสาเหตุที่แม่เกิดก้อนในหัวนม เอ้ย ไม่ใช่หัวนม ในนมเนี้ย ก็คือก็เพราะว่าแบบตอนที่มีน้องไทเกอร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้น้องไทเกอร์ได้ 2 ขวบ ตอนที่มีน้องไทเกอร์คือแม่เอานมให้น้องไทเกอร์กิน แล้วแบบว่าทำให้นมอยู่ข้างเนี้ย แบบสมมติว่านมข้างเนี้ยแบบนมมันไหลไม่ค่อยเวียนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบทำให้นมแบบรูของนมอะมันจะอุดตัน แบบมันอุดตันแล้วทำแบบให้สะสมนม แล้วก็ทำให้ตีเป็นก้อนเนื้อในตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือน้องตัวเองก็เริ่มที่จะแบบว่าห่วงน้อยลงนะคะ เพราะว่าตอนนั้นแม่ไปตรวจแรกๆ เพราะว่าตอนที่แม่เริ่มรู้สึกว่ามันมีตรงเนี้ย แม่ก็เริ่มเจ็บนะคะ แม่ก็เริ่มเจ็บแล้ว จากนั้นแม่ก็คือไปหาคุณหมอ ให้คุณหมอตรวจดู คุณหมอก็บอกว่ามันมีก้อนเนื้อในตรงนี้นะคะ ก้อนเนื้อในตรงนี้ แล้วจากนั้นน่ะ คุณหมอก็ให้ยามากินนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าให้ยามากินแล้ว 10 วันไปตรวจอีกครั้ง แล้วให้บอกให้แม่อะหมั่นแบบนวดอะ นวดตรงที่เป็นก้อน นวดนมอะไรประมาณเนี้ย ตรงที่เป็นนั่นแหละ ถึงครบ 10 วันแล้วปุ๊บ แล้วให้ไปหาคุณหมออีกครั้ง แบบคุณหมอนัดน่ะ ไปตามนัดของคุณหมอ ถ้าไปตรวจแล้วแบบว่ามันเล็กลง มันแบบแวบลงอะไรประมาณเนี้ย ก็คุณหมอก็ให้ยาต่อ แล้วก็จนกว่าให้มันหาย แต่ถ้ามันแบบไม่เล็กลง แบบมันก้อนมันยังเหมือนเดิม หรือว่าใหญ่โตขึ้นประมาณเนี้ย ก็ให้ไปพบหมอที่เวียงจันทน์ ไปหาหมอที่แบบมันใหญ่ ไปหาหมอใหญ่กว่านี้ แล้วทีเนี้ย แม่ถึงวันที่หมอนัดแล้วแม่ก็ไปตามที่หมอนัดนะคะ ไปก่อนหมอนัดด้วยแหละ เพราะว่าแม่ใจร้อนนะคะ เพราะว่าแม่แบบไปเอาอะไรไม่รู้ที่แบบว่ามันเป็นแบบร้อนๆอะ แล้วมาขมับขมับตรงเนี้ย แบบมานวดมานวดตรงเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันร้อนแล้วมันก็ทำให้เกิดแผล แม่เจ็บนะคะ แม่ก็เลยไปหาหมอ แม่ก็เลยไปหาหมอก่อนนัดนะคะ น้องตุ๊กแหละเป็นคนพาแม่ไป ก็คือใน EP ที่แล้วนั่นเอง น้องตุ๊กเองก็เลยพาแม่ไป หลังจากที่น้องตุ๊กพาแม่ไปนะ เอ้ย ไม่ใช่ น้องตุ๊กพาแม่ไปนะคะ คุณหมอก็เข้าไปตรวจตามคุณหมอแหละ คุณหมอก็พาแม่เข้าห้องไปตรวจดูว่านมในก้อนเนื้อตรงนี้คือมันเล็กลงหรือมันโตขึ้น คือสรุปว่าก็คือมันเล็กลง มันเล็กลงคือมันเล็กลง มันเล็กลงมากเลยนะคะ คือแบบมันเล็กลงมากเลย แล้วก็คุณหมอก็เลย น้องตุ๊กเองก็ยิ้มเนาะ ยิ้ม แล้วก็แม่ก็ยิ้ม คุณหมอก็ดีใจด้วยอะไรประมาณเนี้ย บอกว่าคุณหมอก็เลยให้ยามาต่อนะคะ แต่ว่าให้แม่รักษาแบบไม่ต้องแบบทำมันรุนแรง ไม่ต้องรีบ ค่อยๆรักษาไปนะคะ เพราะว่ารีบไปก็ไม่ดี จะทำแบบ <laughs> มันจะเป็นเหมือนเดิมอีกอะไรประมาณเนี้ย คุณหมอก็บอกนะคะ แล้วก็รูปที่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นรูปที่คุณหมออะไรไปตรวจอะไรนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นก้อนตรงนี้นะคะ ก้อนมันน่าจะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ ก้อนประมาณนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็คือโล่งใจ คือคนทั้งบ้านโล่งใจกันเลยนะคะ ว่าดีใจที่แบบแม่หาย แบบไม่ถึงกับว่าหาย แต่ว่ามันเล็กลง มันอะไรลง คุณหมอบอกว่าถ้ามันลดลงอ่ะ ก็คือมันมีสิทธิ์ที่จะแบบหายได้ 80% เลยนะคะ นั่นแหละ <laughs> มันมีเปอร์เซ็นต์หาย 80% เลย แล้วตัวเองก็ดีใจที่แบบแม่ก็เป็นทั้งเบาหวานด้วยนะคะ ก็แม่เองก็คือกินต้มน้ำ ต้มน้ำอะไรแบบ เขาเรียกว่าต้มน้ำอย่างนะ ต้มน้ำใบกระท่อมกินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันดีเบาหวานอะไร แม่ก็ต้ม แม่ก็หายาสารพัด แล้วตัวเองก็หายาสารพัดเลย แม่หายาสารพัดเลยว่าเอามารักษาแม่ ค่าเงินแม่ซื้อยาไม่พอ แม่ก็ให้น้องตุ๊กโอนให้ ตุ๊กก็โอนให้ แม่ไปซื้อยาอย่างนั้นอย่างนี้ คือแม่อะ ตอนนี้ยาในห้องอะคือเยอะมาก แม่อะต้องกินยาที่แบบว่าทั้งสายตาด้วย เพราะว่าแม่สายตาไม่ค่อยดีนะคะ แม่ทั้งกินยาบำรุงสายตาด้วย ยาดีเบาหวานด้วย ยานมนี่ด้วย คือกินหลายยาเลย ไม่รู้ว่าแบบ แม่บอกว่าคือบางทีก็เหนื่อยนะ แบบเหนื่อยกับการกินยาอย่างเงี้ย โดย นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ น้องตุ๊กเองก็หลังจากที่ไปตรวจอะไรมาก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบ ไม่อยากให้แม่แบบว่า เจ็บป่วยไข้เจ็บอะไรมากมาย คือน้องตุ๊กเองสงสารแม่ เพราะว่าก็คือมีแม่คนเดียว แล้วก็มีพ่อคนเดียวนะคะ คือ ถึงแม้ว่าแบบน้องตุ๊กเจอปัญหาอะไรมาอย่างเงี้ย พ่อแม่แบบว่าไม่เคยทิ้งเลย พ่อแม่ถึงแบบว่าน้องตุ๊กจะทำผิดอะไรมา พ่อแม่ก็แบบไม่เคยทิ้งเลย น้องตุ๊กเองเคยทำแบบว่า ผิดกับพ่อกับแม่ แต่แบบพ่อแม่ก็ให้อภัยอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นสิ ถ้าแบบเราไปผิดกับคนอื่นแบบไปมีเรื่องคนอื่นเนี่ย เขาจะให้อภัยเราไหม อย่างเงี้ย บางทีเขาไม่ให้อภัยเราเลย แต่ว่าอันนี้คือพ่อแม่ถ้าแบบผิดเถียงมีปัญหากันเนี่ย พ่อแม่ก็จะเป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ ถึงแม้ว่าปัญหาบางอย่างอ่ะ มันอาจจะใช้เงินแก้ปัญหา แต่ว่าพ่อแม่เองก็ให้กำลังใจและให้ข้อคิดหลายๆ อย่าง และให้ทางเลือกกับลูกนะคะ พ่อแม่ก็เลือกทางที่ดีให้กับลูกทุกคนอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าลูกอ่ะจะไปตามที่พ่อแม่บอกไหม นั่นแหละ <sighs> อันนี้เป็นช่วงเวลา 3 ทุ่ม น้องตุ๊กยังไม่ทันได้นอน ก็คือเข้าไปอ่าน น้องตุ๊กเข้าไปตอบเมนต์ แล้วก็น้องตุ๊กเป็นคนขี้ลืม น้องตุ๊กเข้าไปอ่านเมนต์ เข้าไปอ่านเมนต์ปุ๊บ น้องตุ๊กไปเจอเมนต์ที่ FC ถามเงี้ย คอมเมนต์เยอะแยะเลยในคอมเมนต์คลิปของหนูแม่ ที่น้องตุ๊กพาแม่ไปโรงพยาบาลอะ ไปโรงหมอ ไปหาคลินิกอะ น้องตุ๊กเองก็เลยมาตอบให้เลยนะคะ ใน ณ วินาทีนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะปล่อยถึงคลิปเนี้ยมันจะวันไหน ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครอะไรที่มีอะไรค้างคาใจก็สามารถตอบได้นะคะ คือน้องตุ๊กเองก็ดีใจนะคะ ที่พ่อแม่เห็นดีที่จะให้น้องตุ๊กอะไปเรียนที่ไทย ซึ่งน้องตุ๊กเองดีใจมาก ก่อนที่น้องตุ๊กทำอะไร น้องตุ๊กจะถามพ่อแม่ ปรึกษาพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะคอยแนะนำ น้องตุ๊กเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนแนะนำให้ลูกในทางที่ดี แบบในทางที่ดีแน่นอน แล้วสิ่งที่เราทำจะดีหรือไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับคนอื่น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย หลักๆ เลยก็ขึ้นกับตัวเราเองแหละ เพราะว่าถ้าเราทำดีอะ เราทำดีอะ คือเทวดามองเห็นแน่นอน ถึงแม้ว่าความดีมันจะทำดีไปแล้ว ผลดีมันจะเห็นช้าอะไรประมาณนี้ ก็คือเชื่อว่าเทวดาเห็นแน่นอน เทวดาจะให้ผลนั้นกับเรามาแน่นอนนะคะ <laughs> ไม่รู้ คืออันนี้เป็นคำสอนของคุณยาย คุณแม่ตู้ศรี แม่คุณพ่อสมศักดิ์ คือสอนมาโดยตลอดนะคะ ใครจะว่าอะไรให้ตัวเองก็ ถามว่าแคร์ไหม ไม่รู้ว่าจะแคร์ไปทำไม เพราะว่าถ้าแบบเขาพูดด่าเรา ว่าร้ายเรา ดราม่าเรา ถ้าแบบเราแคร์เขาก็คือชีวิตเราก็คงแบบไปต่อไม่ได้แหละ ถ้าเราจะแคร์คำคนปานนั้น ขนาดนั้นอะ <laughs> แม่ก็บอก น้องตุ๊กเจอดราม่าทุกทีนะคะ แม่ก็จะบอกว่าลูกไม่ต้องคิดมากนะ คือเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเลย แล้วก็ไม่ต้องไปตอบโต้อะไร อะไรประมาณเนี้ย แม่บอกตลอด คือที่มี FC ดราม่ามาที่น้องตุ๊กไม่ตอบโต้อะไร ไม่ใช่น้องตุ๊กไม่อ่านนะ คืออ่านเห็น แต่พ่อตุ๊กเป็นคนที่อ่านเมนต์น้องตุ๊กตลอดเลย พ่ออยู่ฝั่งลาว ตอนนั้นน้องตุ๊กอยู่ฝั่งไทย พ่อจะเป็นคนอ่านเมนต์ให้ตลอดเลยว่ามีดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือพ่อก็บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คือปล่อยผ่านเลย เพราะว่าถ้าลูกไปแคร์คำคนอย่างนั้นตลอดนะ ชีวิตลูกอะจะไปไม่รอด เพราะว่าอย่ามัวแคร์คำคน คือเชื่อในตัวเองที่ทำว่าตัวเองทำดีแล้ว เพราะว่าเวลาที่ตุ๊กทำอะไร คือตุ๊กจะบอกพ่อแม่ตลอดนะคะ นั่นแหละ โอเคนะคะ วิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ คลิปนี้น้องตัวเอง สิ่งที่น้องตัวเองพูดไปก็อาจจะเป็นบทเรียนให้กับคนน้องๆ หนูๆ หรือว่าอะไรต่างๆ ก็มันถ้ามันเป็นผลดีต่อกับทุกคน ตัวเองก็ดีใจด้วย แต่ถ้ามันเป็นผลที่สิ่งที่ตุ๊กพูดไปทำให้ทุกคนไม่พอใจ น้องตัวเองขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้องตัวเองก็พูดในสิ่งที่แบบว่า สิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันควรพูด ตัวเองก็พูดไป อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่พูด แต่ถ้าพูดไปแล้วทำให้ทุกคนไม่พอใจเงี้ย ก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าใครมีอะไรอยากถามค้างคาใจสามารถถามมาได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้น้องตุ๊กแบบรู้เร็วทันเร็วตอบเร็วเงี้ย ก็คือให้แอดไปที่ไลน์เลยนะคะ เพราะว่าไลน์ตัวเองก็อยู่ในชุมชนเยอะแยะเลย แอดมาได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมอุดขนมน้องตุ๊กด้วยนะคะ น้องตุ๊กยังขายขนมเหมือนเดิม ขนมตอนนี้ก็ยังเหลือประมาณ โอ้ เยอะหลายกล่องอยู่นะ ประมาณ 20 กล่องได้นะคะ ขนมเปี๊ยะ ขนมแซ่อิ่ม มะขามแซ่อิ่ม มะขามเยอะแยะ แล้วก็ขนมคุกกี้ ขนมโอโจ้อะไร แอดมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนน้องตุ๊กนะคะ แม่หนึ่งอยู่ฝั่งไทยก็จะเป็นคนคอยจัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ถามและให้กำลังใจและให้คำแนะนำดีๆ กับน้องตุ๊กมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย